วันนี้ครับผมมีข่าวร้ายจะต้องมาแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนในชาวฮิปฮอปทราบว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ sonaboy หรือโอมถูกยิงเสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง เรื่องราวเนี่ยครับด้วยความที่คดีเนี่ยมันยังคงดำเนินอยู่เราอาจจะไม่สามารถพูดอะไรได้มากน้อยขนาดนั้นแต่ เหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มจากเมื่อคืนนี้ครับที่มีเด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง บุกเข้ามาป่วนเมืองก่อนที่จะมาลงมือครับยิงขาของเพื่อน sonaboy จังหวะนั้นเองครับ sonaboy เข้าไปห้าม และถูกยิง กระสุนตัดขั้วหัวใจเสียชีวิตคาที่ครับผม เรื่องราวรายละเอียดคดีจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่า ยังไม่ทราบแน่นอนรอให้ทางตำรวจเนี่ยเขาวิเคราะห์คดีให้เสร็จเรียบร้อยก่อนดีกว่าอย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันที่บอกได้เลยว่าน่าเสียดายมากกับวงการฮิปฮอปไทยของเราโอมหรือ sonaboy เป็นเด็กที่นิสัยดีมากครับผมเป็นน้องที่นิสัยดีเจอกันอยู่เสมอเมื่อก่อนเวลาที่ผ่านมาแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะมาพูดกันถึงวันนี้เราควรมาพูดกันถึงเหตุการณ์การสูญเสียของแรปเปอร์คนหนึ่งผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้เข้าไปฟังเพลงของ sonaboy กันดีกว่า รวมไปถึงเพื่อนๆที่ อยากจะมาร่วมพิธีจัดงานศพของ sonaboy ครับรายละเอียดในการจัดงานเนี่ยงานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า เวลา สามโมงเย็นณวัดคลองหนึ่งปทุมธานีครับผมเป็นวันรดน้ำศพเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่รู้จัก เคยฟังเพลง sonaboy ไม่จำเป็นต้องรู้จักก็ได้ครับผมทางครอบครัวทางทีมงานของ sonaboy เนี่ยฝากมาชวนนะ สามารถไปเจอกันที่งานได้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ไม่อยากเชื่อเลยครับผมแล้วก็ขอให้คนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับได้รับผลที่ตามมา รอดูกันต่อไปว่าตำรวจจะจับทุกคนได้แล้วหรือเปล่าจับเสร็จแล้วจะทำยังไงเพราะอย่างที่ผมได้ยินมารู้สึกว่าจะจับได้ สองสาม คนแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าจับ จากทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่า เพราะคดีนี้ครับมีคนตายมากกว่าหนึ่งคน รอดูครับเรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเราเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง Peace.